สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามายามพี่น้องอยู่ คำเขื่อนแก้ว เนาะ นะครับบ้านพี่โบนะครับ มาเที่ยวหนึงแล้วล่ะพี่น้อง
นะ
มาย่ำใดกะเดือดร้อนหนูไอตลอด นะครับ เมนูมื้อนี้นั่นก็คือ เดี๋ยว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  สวัสดีครับไอ้
อ่าสวัสดีครับ
บ่เห็นกันโดน
บ่ได้เห็นบ่ได้พ้อกันดน
ครับผมสบายดีเนาะ
หลายเดือนแล้ว อ่ามื้อนี้สิจัดให้ครับพิเศษครับอ่อมหนูผุด
ครับมื้อนี้เฮ็ดหยังมานี่ ป๊า
หนูหนูหนูไซส์ใหญ่
ด หนูฟาร์มของอ้ายได้เป็นบ่
นี่ ความของผมเลยครับ
สุดยอดสุดยอด
ของอายเลยของอายเลย
ปีนี้
เดี๋ยวสิใส่ปลาแดกปอยฝ้ายพร้อม
โอ้โหมื้อนี้สิอ่อมหนู
นี่แซ่บปิ่นโตของเรา
ใส่ขมผักขมขมผักหยังมื้อนี้
ใส่ผักไอ้ใส่ผักใส่ผักใส่ขี้นกบ้านเฮา
ผักใส่ขี้นกเออมะระขี้นก
อ่า มะระขี้นกนะครับ
ศรีสะเกษเพิ่นผักสะไลเนาะ
แม่น
แล้วแต่พื้นที่เอิ้น นะครับปะโทปะโทพี่น้องครับบรรยากาศขนาดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวสิซับ หนูบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก
ปีปีนี้จักคอกแล้ว ปีนี้
ฮะ
ปีนี้จักคอก
โอ้หลายขวากแล้วครับเรียกมาหลายปีแล้ว
เออโอ้สุดยอดพี่น้องครับ
อ่าพี่เสี่ยวมี่
สวัสดีสวัสดีคุณป้าก่อนเร็วสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
อ่ะ อ่าสวัสดีคุณป้าเออเป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
มันได้
เอามาละครับพี่น้องครับ
คั่วปลาบ่ต้มปลา
อุ้ยอ่อมหนูยายสอนมึงดู
ป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยว
ธรรมดาที่ยายสอน
อุ้ยบ่ได้
ปิ้งกระแซบ
มื้อนั้นกินเอียนเนาะ มือมือบุญกฐินน่ะ
สุดยอดสุดยอดครับ
โอ้ หนูหน้าผ้าสู
เอาละครับไอ้ข่อยเริ่มซับแล้วครับ
เขาไปได้ใช่ใช่
อ่าแล้ว
อืม
ปลาทูอันปลาทูเข้มหอม
นะครับ
อันเพราะว่ากินอันนี้น้ำเพิ่นกับบ่เป็น
บ่ได้พ่อโดน
ยอด ครับ พี่โบ วีรบุรุษ
เอ้ย
ต้องมาเทศอาหาร
อ่า
แม่น
มื้อนี้มีจัดเมนูมื้อนี้ออมออมหนู
อ่า อ่า
ปลาร้าแซ่บปิ่นโตเด้อ
อีกหนึ่งเมนูหากินยาก
ต้มปลานาแล้วก็
ฤดูละครั้ง
เออ
คั่วขี้โปม
คั่วจีโปมนะ
กี่โปม นี่ครับ
นักร้องใต้ดิน
คือวางสั่น
จีโปมจีโปม
โอ้จิโปมนักร้องใส่
นักร้องใต้ดิน
ใส่ดิน
ใส่ขี้เรียบร้อยนะครับ
สุดยอด ใส่ขี้
ใส่ขี้เรียบร้อย
ใส่ขี้เรียบร้อย
นะครับ โอ้มีบักเล่าเล็กพร้อม
แม่นครับ
แก่ข้าว
เนี่ย โอ
แก่ข้าวแก่ข้าวดิ้
ของแท้
ของแท้
บ่ได้เด้ต้องแก่
ของแท้
ของแท้
ข้าวเด้
ลิ้น
เอายายสอนเนี่ย
เอ่อ
เอาบ่ล่ะแก่ข้าวบ่
บอบอครับผมบ่ถนัดครับ
เพิ่นมี
โอ้บ่ถนัดบ่
ครับผม
น้ำอ่อนเพิ่นมีน้ำอ่อนแล้ว
ผมไม่ถนผมถนัดเบี้ย
โอเคแท้
โอเคครับครับเดี๋ยวโทรบอกอายมา
เอาละเอาละ
ตอนแรกว่าสิ
พัก นี่พักใส่พี่น้อง
ตอนแรกว่าสิไอ้
หรือว่ามระขี้นกนะครับ
ยังไม่ทันเสร็จเลยคนคนทำเมาแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
เข้าไปนอนแล้วในบ้าน
<laughs> โอ้
ผู้ใดล่ะ คนทำไง
เอายัง
ลูกโบไงเมาก่อนแล้ว
นี่
มาแล้ว
ผักใส่นะครับโอ้จิโปมสดๆเลย โอ้
สงกรานต์มกยังว่ามื้อนี้หัวปียังเนาะ
ลุกแล้ว โอ้เพิ่นเพิ่นลงเฟซบ่
ลงอยู่
อื เด็ดผักใส่ก่อนนะครับ ตามขั้นตอนนะครับเออหลายคนหลายคน เออ
ทำไมไฟดับ
โอ้ แซ่บไหม
มา
นี่เครื่องปรุงพี่น้องขาดบ่ได้คือแป้งนัวครับ
มาแล้วครับ แป้งนัวแล้วก็นี่ครับ
น้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโต
แซ่บปิ่นโต ของเรานะครับ เนี่ย
ของแท้ต้องโตนะครับเออ
เอาละครับ อ่อมหนูอ่อมหนูอ่อมหนูครับ
อืมต้องโตใหญ่ๆ
เชฟโบนะครับ เชฟโบนะครับ
อะไรนะ
นี่ครับ
Rambo Channel ด้วย
เชฟโบ Channel ครับ
เชฟโบ Channel
นี่ครับเด้อ
เชฟโบ Channel เด้อพี่น้องกดติดตามอ้ายข่อยน้ำเด้อนี่
อ่อมหนูของเราอ่อมหนูของเราครับ
บ่น้ำล้างโคกบ่ไอ้
ผู้ เขาเป็นคนที่มีไฟ <laughs> ไฟในหัว
เขย่าก่อนครับน้ำปลาร้าของเรามันแซ่บแซ่บหลายครับ
โอ้ขยับ พอเข้มข้นครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
เข้มข้น
ครับ
ครับผม
นี่
เอาแล้วเอาแล้วแล้ว
อืม อ่า
อ่านะครับสูตรเด็ดเด้อน้ำปลาร้าต้องสามครับ
ว้า โอ
สูตรของแรม้โบ้สามครับมันแซ่บใส่หลายแซ่บหลายครับใส่หลายแซ่บหลาย
ตามสูตร ว้าย
เนี่ยใส่หลายแซ่บหลายครับ
นี่
ใส่หลายไม่เค็มนะครับมีแต่แซ่บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายไม่เค็ม
อันนี้ทีเด็ดครับแป้งนัวนะครับ
แป้งนัวนะครับเอ่อเราถ่ายทางอื่นก่อนนะครับเพราะว่า
แป้งนัว เออ เราจะไม่ใส่
เออเราจะดูผักใส่ก่อนนะครับ
ไม่ไม่ไม่ใส่เยอะ เออใส่นิดหน่อยนิดนึงนะครับ
อ่าเกลือใช่ไหมครับ
ไอ้รสดีนิดนึงครับรสดีนิดนึงครับ
โอ้รสดีรสดีอ่า ครับ
ก็น้ำปลาในแล้วก็
น้ำปลานิดอ่านี่
นี่นะครับสูตรของเรานี่นะครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับน้ำปลาแต่ปลาร้าต้องเป็น
ปลาแซ่บปินโต ของเรานะครับ
เข้าขากันแล้วเข้าขากันแล้วนะครับ
เข้าขาแล้วครับเข้าขาแล้ว
ครับ แล้วเราก็จะคนนะฮะ
คนคนให้มันเข้ากันสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับคนกันเถอะก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งเตาเลยครับ
โคเลโคเลนะครับอืม ว้าย
เนี่ยคือว่าขั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งเติมน้ำครับให้มัน
ชิมได้ป่ะครับ
ครับ
โอ้
อ้ายมาสุก
ย ยาครับยายาครับ
โอ้
เว้ย
เจ้านี่
ว่ามันจุหนูเนาะ
เจ้านี่โอ้ยจุหนูวันนี้ไหม
เอาเอาเอาสุกยังครับเนี่ย
อ่ะ เออเอ่อ ปลาทูปลาทู
อ่ามาดูครับ โอ้บาดนี้
อุ้ยไฟไฟมอดเลยดิ
ไฟมอดแล้วบาดนี้
พี่ไม่อยู่ไหนครับไฟมอดเลยอืม
มันสิบ่สุกหรอบ่
อันนี้คือปลาทูนี่ครับพี่น้องครับเคยเห็นคนดังไหมครับนี่ครับคนดัง
เนี่ย ครับ คนดังไฟใช่ไหม
นี่ของแท้ครับคนดัง
ดังเอียงดังเอียง
เสียโบวันนั้นเนาะ เราพลาดกันหน่อยเดียวเราไปส่งยโส
แมนครับแมนแมน
เนี่ย อันนี้ไปใช้เหรียญซื้อเด้อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาเราจะต้มปลาด้วยเมนูปลา
โอ้โหเนี่ย ใส่เล่นๆนะครับ
ใส่เล่นๆเด้อ อันมามือหนึ่งแบบป๊าดเขิงเอง
ถ้าเป็นใส่อีหลีบ่ได้
ดาว
ที่มาของคำว่าคนดังนะครับ
คนดังนะครับ
อืม
ครับ
เอาวะ
นี่
นี่แล้วผักสไลด์
ผักสไลด์ผักไซพี่น้องมาราคินกครับนี่เด็ดเรียบร้อยอุ้ย บำรุงตับน้ำนะครับอืม กินได้หลายจุดแล้วพี่น้อง
ทั้งตับทั้งหำเลย
ทั้งตับ โอ้ ไม่น่าเชื่อครับน้องแอดเล่นมุกนี้นะครับทั้งตับทั้งอันทะโอ
อันนี้ขยะบ่จ้ะ
้
แม่นครับ
อ่ะนี่พี่น้อง
ล้างแล้วเด้เนาะ
ล่างเลยล่าง
ล้างแล้วแม่นบ่
ล้างแล้วล้าง
ล่างแล้วล่างอีกก็ได้
แต่เราก็แช่น้ำไว้ก็ได้ครับ
เออ นี่จิ๊บ จิ๊บโปมครับพี่น้องจากเมืองลาวเลยเนี่ยอุ้ย โปมจิ๊บโปม ขัวแล้วเรียบร้อยครับ
เซฟ
ฮะ ช่องปอยฝ้ายครับอ่าแล้วก็ เอ่อบอกนำว่าชิปเลมโบ้ด้วย หลังคาครับสดๆนะครับอืมนี่
โอ้เชฟกระทะไหม
ไฟก็เริ่มติดแล้ว
ต้องมี
ค่าสดๆ
อืม
เป็นคนมีค่า
เป็นคนมีคาขาดตะไคร้
เอาทุกอย่างเอาทุกช็อต
เชฟเรมโบ้นะครับฝากด้วยนะครับช่อง YouTube พี่ชายนะครับ
ครับ
วันนี้ไม่ธรรมดาครับหากินมานครับ เอ่อใส่เบ็ดเมื่อกี้นี่เขาบอกว่า
ใส่เล่น
ใส่เล่นๆนะครับพี่น้องครับ
ใส่เล่นๆเบ็ดถือกน้ำสิก็ได้ปลาครับบ่ทันได้ใส่เหงียอยู่
เอ อ คนเฮา ข้างไว้ซื้อ รักรัก
เดี๋ยวว่า
ที่แรกคนสิไปเบิงแล้ว เว้ย
ดังเองครับดังเอง สูตรเด็ด ต้องคั่วให้มันเข้าสักหน่อยให้มันออกกลิ่นนิดนึง เห็นไหม เดี๋ยวใส่อ้อมซุปนี่ครับ
โอ้นี่ต้องท่านี้ด้วย
นี่ครับท่านี้ครับ
เออมือหนึ่งเท้าสะเอว
เนี่ยมือนี้ครับใส่เยอะนะครับเพราะว่า
เออ
เอาสิคั่วให้มันใหม่จักนิดๆให้มันเข้าเครื่องครับ เนี่ยเราจะ
อุ้ย
ยังไม่ทันเติมน้ำครับ
อายขึ้นพี่น้องครับ
เห็นไหมครับเนื้อหนูแบบโอ้โห หอมมาก หอมห่วยห่วย
อู้เตะดังเลยอะ เตะจมูกเลยอะ
เจจมูกเลยอ่ะ
เออพี่ครับไฟมันก็พออยู่นะทำไม
ครับผม เปิด
<laughs> เออ
มันต้องแสงแสงสว่างดิ
โอ้
แมน
ทางข่าว
แมนเลย
โอ้พี่น้อง มึงเนี่ยโคตรเสียง
ขนาดเฮ็ดมือเดียวดินี่ ขนาดทำมือเดียวนะครับเชฟบัวไม่ทำหลายมือนะครับ
ครับ มือหนึ่งเขาจะเท้าสะเอวไว้ ปวดหลังครับ
กลมบ่ค่อยได้กลม้บ่ค่อยได้ครับ
โอ ย ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาครับ หาขึ้นมานะครับ อืม มันบ่อินดี้ อืม นี่ต้องเคาะสามครั้งด้วย
ครับ อืม เป็นสูตรครับ เป็นสูตร
มันเป็นสูตรเป็นสูตร
อืม
บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับ เลียนแบบได้
นี่
ครับนี่บ่มีกดดันครับ
เออ ครับ อยู่นี่ก็มีแต่ โอ้ยว่าสิมากินต้มปลาคักเด้อมื้อนั้น
แม่น
กับยายสอนมาสองคนมาส่งของ
บ้านนี้มันเข้า
อืม
ใส่แกบจักหน่อยไหม
อืมอืม
อันอันอันมีทุกอันแม่นบ่
แล้วก็ มี ครับ แล้วอันนี้โอ้ยใส่ใหญ่
ป้าอ้ายใส่ใหญ่ไปใหญ่ไปพุ่น
อืม
อันนี้คือใส่ใหญ่
บ่เห็นเออ พอแล้วไปหาเราเฮ็ดกิน
พันแม่พันธุ์นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมตัวนี้ใหญ่
อันนี้ก็หลายเนี่ยแต่ว่าก็ตักไปแล้วสองเยอะหา
โอ้จ้ะ
ก็เริ่ม
โอ้ตาเขาเจ้า
อันนั้น
ก็มีอยู่ละบ่กี่หมื่นไหม
โอ้เฮ้ย
กฐินไหมโอ้ยแบบเขาหานักร้องอยู่งานกฐิน
โอ้ยก็ส่งปลาแดกปอยฝ้ายเรานี่แหล้ว ยอดสั่งหลาย
เติมน้ำแล้ว
เออ
บ่งานกฐินนะ
งานกฐิน
กฐินมองวันสิบห้าสิบหก
คือสิบ่ได้กินหรอกครับใส่น้ำเข้าไปอีกแค่สิสุกบัดนี้โอ้ยได้กินบ่เนาะมื้อนี้
ใส่น้ำครับ ใส่น้ำเสียเอาเราได้ครับ
โอ้อันอันนี้คือ
อันนี้เสียเอาแล้วครับ
น้ำน้ำซุปแล้วแม่นบ่เนี่ย
แมนแมนขัวได้ที่แล้วก็เติมน้ำเหลือก็ใส่ผักเข้าไปก็
อ่า เอ
ใส่ผักเข้าไปก็แมนแล้วครับ
อสิพยายามเชียร์
เนี่ย
โอ้โห
ตับนะครับตับบุญตับใหญ่ๆ
แต่ว่าโอ้แบบสุกดีเลย
ตะกี้เฮ็ดหยัง
อืม
หัว
เฮ็ดหยังก็ไอ้
สม โว้ยก็นึกว่าหู อ้าว ครับถ่ายอีกแม่นบ่
ถ่ายครับให้มันน้ำเดือดก่อน
จ้า โอเคแล้วก็
เดี๋ยวก็เติมผัก
เราจะเบรกไว้ก่อนนะครับ
ครับ
โอ
เออ้
นี่ครับพี่น้องครับโอ
นี่นะครับ เนี่ย้
ย
ใส่นะครับผักมะระขี้นก
มะระขี้นกหรือว่าผักไส้
เนี่ยมักหลายใส่หลายใส่เบิดเลยบ่
สไลด์
ใส่เบิดเลยครับ
มันสิบ่ขมหลายบ่
เบิดเลยครับเบิดเลยครับ
ใส่เบิดเลยเออตัวเลย
เอาเบิดเลย
แม่นครับ
เออ แจ๋วเลย
อุ้ย
มันขมตัวนี้
เน้นผักเลย
เน้นผักเด้อ
เน้นผักครับเขาจะบอกกินหนูเลยเขาจะกินแต่ผักเนี่ย
ปิดแก๊สบัดนี้บู
โอ้ย
๊ย
บ่แม่นแก๊สอันนี้เพื่อนได้ อุ้ยน่าเห็นบ่ ยังหน่อยเลยเห็นบ่น่ะ อืม
มีอีกมีอีกเรามีต้นหอม
อืม
นี่
นี่ไง มีใบมะกรูดด้วยนะครับใบมะกรูด
มีมะกรูดใส่ใบมะกรูดไป
แก้คาว
ข้างใน ให้มันออก
อืมครับ
มันสุกสักหน่อย
ถามหาลุงเห็นแล้ว เออ
เนี่ย ยังมี
นี่บานนี้ก็ต้นหอม
ต้นหอม
ใบกะเพราเนาะไอ้
ใบกะเพราใบกะเพรา
อืม
ไม่พอเราจะไม่ใส่เยอะดีกว่า
อืมอืม
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเผ็ดปวด
เออ รส
ครับครับครับรอก่อนแป๊บนึงรอก่อน
อุ้ยเผ็ดๆก็ดีไอ้
นะ
แป๊บนึง
อยาวออกไรเออ
นี่แหละอ่า
เออ
ต้นหอมใส่เยอะๆครับมาพักครับพร้อมกับ
อื้อหือ อื้อหือ
รสนี่ครับอือหือโคตรได้ครับโคตรได้
อื้อหือ
โคตรได้ครับ
ได้ใจได้ใจ
เนี่ย
นี่ครับพี่น้องโอ้ย
นี่ ผมน่าจะ
หอมหินๆเลยบัดเนี่ย
อืม น่าจะไปตักกินมันกันนะครับ
ว้าย อุ้ย ผู้ขาครับ
สุดยอดสุดยอด
บ่ได้กินหนูโดนแล้วมื้อนี้ล่ะ
เห็นปะเห็นแต่น้องหนู
โอ้คิดจะน้อง
สุดยอดครับ
ได้ใจแล้ว
เนี่ยรั่วรั่วครับเนี่ยโอ้น่ากินมากเลยครับ
โอ้โห อุ้ย
อืมหอมใบกะเพราต้นหอม
ยอดเลย คลิป คลิปนี้พี่น้องฝากด้วยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะเบิ่งของช่องปอยฝ้ายแล้วไปช่องของ
เชฟโบ Channel
เชฟโบ Channel ด้วยนี่
ครับ
ของจริงจะต้องมีไฟอยู่ข้างหน้า <laughs> นี่ครับ
อ่ะ โอเคป่ะเอาชิมป่ะ
นี่ตรงตรงมีการชิมหรือมามามา มือชิมมาเนี่ย
มามามามือกิน
เออ
มือกินนะครับคุณเลดนะครับ
ครับพี่น้องเอ่อให้เกียรติคุณสุภเลศวรรณขามนะครับ
ว่า
อันนี้เป็นมือชิมครับใส่ตาอีกโอ้โห
อ้าวคนที่เอาตาชิมครับ
ตา โอ้ โหไอหวนๆเลยแสดงว่าร้อนร้อนจริง
อู้แซ่บอีหลี
ยังไม่ได้กิน โอ้ มีคนคอมเมนต์มาโกนหนวดหน่อยนะ <laughs> หมกเจียว ไปไหนไปไหนเจ้า
โอเคผ่านผ่าน
อุ้ยผ่านเล่นมา
อืม สูตรนี้พอดีเลย
เอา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 
ข้าวเหนียวโอ้แนบโป้นะ
เอาเอาตอนน้ำตอนน้ำ
แนบโป้นะ
แนบ แนบโป้ก็คือว่า
ข้าวเหนียวแนบตุ้ยเกี้ยว ม้วน
อืม คือผ่านเลย
อืม
อื
นัวเยี่ยมมากแซ่บอีหลี
ทับพี่ไงเป็นไรเราก็ กินได้พี่น้อง
นัวนัว
น้ำปลาร้าครับสามสลัดทีเลย
ครับ
เอาตักตัก
ที่เราทำกับข้าวเมื่อกี้นี้ พี่โบครับ
ครับผม
กับข้าวเมื่อกี้นี่คือ ขัวหนูพี่น้องนะฮะ ขัวหนูเมื่อกี้ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า
แซ่บปิ่นโตของเรานะครับอื่มสามซอนครับเต็มๆแบบโอ้โคตรได้ครับ
นี ครับ
ได้ครับครับ
เชฟโบ
เอ้าโทโทโทหน่อยอืมเก็บบัวนี้นะครับ
การันตีเนาะอ่าครับ
การันตีความแซ่บครับ นี่อ่ะ อ่อมหนูนี่เข้ากันเลยครับ
อ้วนรั่ว
แมนครับ
สุดยอดสุดยอด งามเงี้ยพี่น้องสวย
สวยงามมากครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้โอ้คัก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 กินข้าวแรกมายามพี่น้อง
เอา เอา เอา
ซึ่งจิปม
กระดูกผู้ใดนั่งค่ะ
ไปไปอ่อมหนู
เอ้ย
ย ไอหอมๆเลย อืมอืมอืมสุดยอดเยี่ยม
แนวใส่กระดูก
อ่ะขอบคุณพี่น้องขอบคุณยายสอนที่ถ่ายคลิปให้จนแล้ว
มีหอดจิตปอมทายเอาแน่น่ะน่ะ
อืมครับครับถ่ายแล้วโอ้ยมามาลองดิวลองดูดิอ่อมหนูอ่ะเอาเลยเอ้ยไทยกรุงเทพเนี่ย